สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูฟ้านะคะครูฟ้ามีนิทานสองภาษามาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะครูฟ้าจะอ่านเป็นภาษาไทย เรื่องหมาจิ้งจอกกับแพะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินซุ่มซ่ามจนพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ หมาจิ้งจอกพยายามตะเกียกตะกายจนหมดแรง แต่ก็ขึ้นจากบ่อไม่ได้สักที เพราะปากบ่อสูงเกินไป แพะตัวหนึ่งเดินผ่านมาพบ จึงถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า เจ้าลงไปทำอะไรในบ่อน่ะ หมาจิ้งจอกคิดอุบายขึ้นได้ จึงแสร้งดื่มน้ำ และพูดว่า ก็น้ำในบ่อนี้ฉ่ำชื่นใจมากน่ะสิ ข้าว่าจะดื่มให้หมดเลย แต่ถ้าเจ้าอยากดื่มบ้าง ข้าก็จะแบ่งให้ชิม ลงมาสิ เจ้าแพะหลงเชื่อคำพูดของหมาจิ้งจอก กระโจนลงไปในบ่อน้ำโดยไม่ทันยั้งคิด ตู้ม หมาจิ้งจอกได้โอกาส กระโดดขึ้นเหยียบหัวเจ้าแพะ แล้วกระโจนขึ้นจากบ่อน้ำอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าแพะโง่เอ้ย หาทางขึ้นจากบ่อเองละกันนะ หมาจิ้งจอกหัวเราะก่อนจากไปทิ้งให้เจ้าแพะดิ้นรนอยู่ที่ก้นบ่อตามลำพัง เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องหมาจิ้งจอกกับแพะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงคิดไตร่ตรองก่อนจะเชื่อคำพูดของผู้อื่นนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟ้าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ